ขลุ่ยมาร อี้หลิงตอนที่เก้าสิบห้า สามเดือนต่อมาที่กวางหลิง บนยอดเขาแห่งหนึ่งมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งถือคบไฟ ใช้เครื่องมือทำมาหากินเป็นอาวุธป้องกันตัวพากันเดินขึ้นเขาล้อมป่าเอาไว้ บนเขาลูกนี้มีป่าช้าแห่งหนึ่งช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาหาความสงบสุขไม่ได้เลย ชาวบ้านด้านล่างภูเขาถูกวิญญาณเร่ร่อนจากป่าช้าแห่งนี้ตามรังควาน ในที่สุดก็ทนต่อไปไม่ไหวจึงขอให้เหล่าผู้บำเพ็ญเพียรที่ผ่านมาที่นี่ขึ้นเขาไปจัดการกับต้นเหตุของการหลอกหลอนอย่างขุดรากถอนโคนในยามสนธยามาเยือนแมลงส่งเสียงกระจ่างใสมีเสียงแซกแซกแซกซ่าดังมาจากพงหญ้าสูงกว่าตัวครึ่งตัวคนเป็นระยะ คล้ายมีบางอย่างที่ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งใดหมอบซุ่มอยู่ข้างในพร้อมจู่โจมได้ทุกเมื่อ แต่เมื่อแหวกพงหญ้าด้วยอาการอกสั่นขวัญแขวนแล้วใช้คบไฟส่องดูกลับกลายเป็นกระต่ายตื่นตัวเองทุกที ผู้บำเพ็ญเพียรพวกนั้นต่างถือกระบี่ยาวไว้ในมือเดินนำบรรดาชาวบ้านแหวกเข้าไปในพงหญ้าอย่างระแวดระวังจนกระทั่งเข้าสู่ผืนป่า สิ่งที่อยู่ในป่าก็คือเขตพื้นที่ป่าช้าที่ว่านั้น เศษป้ายสุสานสร้างจากศิลาบ้างไม้บ้างมีศิลาบ้างไม้บ้างมีทั้งหักเอียงกระเทเร่และร่วงลงมา ลมหยินพัดโชยเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรต่างหันมาสบตากันแวบหนึ่งก่อนดึงยันออกมาเตรียมลงมือกวาดล้างวิญญาณร้ายดูจากสีหน้ามั่นใจของพวกเขาและสถานการณ์คงไม่ถึงกับรับมือยาก ชาวบ้านหลายคนจึงถอนใจด้วยความโล่งอกแต่พวกเขาพ่นลมหายใจยังไม่ทันสุดปอดทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงเพี้ยดังขึ้นทีหนึ่งศพที่มีโลหิตไหลโชกร่างหนึ่งล้มคว่ำบนกองดินข้างหน้า ชาวบ้านอยู่ใกล้กองดินที่สุดส่งเสียงหวีดร้องโยนคบไฟทิ้งแล้ววิ่งหนีกระเจิง ถัดจากนั้นก็มีศพชุ่มโชกด้วยโลหิตร่างที่สองร่างที่สามร่างที่สี่ล้มลงราวกับฝนศพที่ตกลงจากฟ้าอย่างต่อเนื่องไม่หยุดหย่อนทันใดนั้นในป่ามีเสียงร้องโหยหวนคร่ำครวญดังไปทั่ว เหล่าผู้บำเพ็ญเพียรไม่เคยเห็นปรากฏการณ์เช่นนี้มาก่อนแม้จะตื่นตระหนกแต่ก็ถึงกับขลาดกลัว คนเป็นผู้นำตะโกนเสียงดังว่าอย่าวิ่งหนีอย่าเพิ่งเสียขวัญแค่วิญญาณร้ายกระจอกกระจอกไม่กี่ตนเท่านั้น ตะโกนยังไม่ทันจบประโยคในนั้นก็เหมือนมีคนบีบคอเขาจนเสียงขาดหายกลางคันเขาเห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง บนต้นไม้มีคนผู้หนึ่งนั่งอยู่ชายเสื้อคลุมสีดำห้อยลงมารองเท้าหุ้มแข้งสีดำข้างหนึ่งกำลังแกว่งไปมาเบาๆคล้ายผ่อนคลายและคล้ายไม่ได้ใส่ใจตรงบั้นเอวของคนผู้นั้นมีขุยตีสีดำ กลับเสียบอยู่เหลาหนึ่งผู้สีแดงสดดุจโลหิตห้อยอยู่ตรงปลายขุยและพลิ้วไหวตามจังหวะการแกว่งของน้องผู้บำเพ็ญเพียรพวกนั้นหน้าเปลี่ยนสีในบัดดล เดิมทีพวกชาวบ้านต่างหวาดกลัวเสียขวัญแต่พอได้ยินเขาตะโกนขึ้นประหนึ่งได้กินยาคลายกังวลในทันใดทว่าใครจะรู้อึดใจต่อมากลับเห็นเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรหน้าเผือดสีหันหลังชักเท้าวิ่งหนี กระโจนลงเขาเร็วรีดดุจสายลมในชั่วพริบตาทิ้งพวกชาวบ้านไว้โดยไม่คิดจะเหลียวแลพวกชาวบ้านเดาต่างเดาเลยว่า บนเขาลูกนี้ต้องมีวิญญาณร้ายบางอย่างซ่อนอยู่แน่ขนาดผู้บำเพ็ญเพียรพวกนี้ยังจนปัญญาจึงพากันควันหนีดีฝ่อวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงไม่เหลือแม้แต่เงาในชั่วพริบตามีชาวบ้านหนึ่งวิ่งหนีช้าวิ่งรั้งท้ายและยังหกล้ม ล้มคว่ำหน้าขมำปากเต็มไปด้วยโคลนทีแรกนึกว่าเหลือเขาตัวคนเดียวต้องตายแน่แล้วแต่ทันใดนั้นกลับเห็นบุรุษหนุ่มชุดขาวยืนอยู่ข้างหน้าดวงตาพลันเป็นประกายลุกวาวอย่างห้ามตัวเองไม่อยู่บุรุษผู้นี้มีห้อยกระบี่ยาวไว้ที่ข้างเอวรอบกายคล้ายมีแสงสีขาวห้อมล้อมอยู่ชั้นหนึ่งยามอยู่ในป่ามืดสลัวดูราวกับปราณเซียนหน้าเกรงขามไม่คล้ายคนธรรมดาทั่วไปเขาจึงรีบร้องขอความช่วยเหลือคุณชายคุณชายท่านนี้ช่วยข้าด้วยปะมีผีเร็วเข้าภูตผีตนนี้พูดยังไม่ทันจบก็มีศพตกลงมาตรงหน้าเขาอีกร่างหนึ่งมันมีโลหิตอาบเลือดเลือดออกเอ้ยมันมีโลหิตอาบหน้าเลือดออกเจ็ดทวารประจันหน้ากับเขาพอดีชาวบ้านคนนี้ตกใจแทบสติดับวูบบุรุษผู้นั้นพูดกับเขาคำหนึ่งว่าไปแม้จะเป็นคำพูดแค่คำเดียวแต่ชาวบ้านคนนั้นกลับรู้สึกใจสงบอย่างน่าประหลาดราวกับได้รับอาญาสิทธิ์ละเว้นโทษตายจู่ๆก็มีพละกำลังพลุ่งพล่านตะเกียกตะกายลุกขึ้นมากระวีบวิ่งหนีหน้าตั้งไม่หันกลับมาอีกเลย บุรุษชุดขาวผู้นี้มองศพโลหิตคลานไปทั่วพื้นในผืนป่าคล้ายไม่รู้จะประเมินเช่นไรเขาเงยหน้าขึ้นชายชุดดำซึ่งเดิมทีนั่งห้อยขาอยู่บนต้นไม้ก็กระโดดลงอย่างนุ่มนวลและคล่องแคล่วลงมายืนตรงหน้าเขาได้ในชั่วพริบตาและกดเขาไว้ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งพร้อมกับเอ่ยเสียงเบาเอ๊ะนี่หานกวางจินผู้เยือกเย็นดุจหยกพิสุกมิใช่หรือมาทำอะไรในถิ่นข้าบนพื้นรอบกายรายล้อมด้วยศพโลหิตที่กำลังตะเกียกตะกายคลานไปมาบ้างดูดุร้ายบ้างคล้ายงุนงง คนผู้นี้ยื่นมือข้างหนึ่งมายันไว้กับต้นไม้กักตัวหลานหว่างจีไว้ตรงกลางระหว่างตัวเขากับต้นไม้ด้วยสีหน้าปราศจากคลื่นอารมณ์ พลันยินเสียงคนผู้นี้เอ่ยขึ้นอีกในเมื่อเจ้าเอาตัวประเคนถึงที่ฉะนั้นข้าก็จะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลานวังจีรวบข้อมือทั้งคู่ฝ่ายตรงข้ามไว้แน่นด้วยมือข้างเดียวสถานการณ์พลิกผันชายชุดดำถูกเขาควบคุมตัวไว้ได้ร้องด้วยความตกใจโอ้สวรรค์ หานกวงจินเจ้าช่างร้ายกาจเกินไปแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยช่างน่าตกใจยิ่งนัก คาดคิดไม่ถึงจริงๆไม่นึกเลยว่าเจ้าจะสยบข้าด้วยมือข้างเดียวด้วยข้าต่อต้านคัดคืนไม่ได้เลยช่างเป็นบุรุษที่น่ากลัวยิ่งนักหลานวังจีหืมเขากำมือแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัวฝ่ายตรงข้ามเปลี่ยนจากตกใจกลายเป็นตื่นกลัวโอ้ยข้าเจ็บนะปล่อยข้าไปเถอะหานกวงจินคราวหน้าข้าไม่กล้าแล้วเจ้าไม่ต้องจับข้าแบบนี้หรอกแล้วเจ้าก็ห้ามจับข้ามัดเด็ดขาดยิ่งกว่านั้นห้ามจับข้ากดกับพื้นด้วยครั้นเห็นทั้งคำพูดและการกระทำของอีกฝ่ายเริ่มจะเหลวไหลไปกันใหญ่ล้านหวังจีจะมีอาการหัวคิ้วกระตุกในสุดเอ่ยปากพูดกัดเลิกเล่นได้แล้ว เว่ยอูเชียนกำลังร้องขอชีวิตอย่างติดลมก็ถามด้วยความแปลกใจทำไมล่ะข้ายังร้องขอชีวิตไม่จบเลยหลานวังจีกล่าวว่าทุกวันเจ้าเอาแต่ร้องขอชีวิตเลิกเล่นได้แล้วเว่ยอูเชียนตะลันเข้าไปประชิดแล้วกระซิบแผ่วนี่คือสิ่งที่เจ้าต้องการไม่ใช่หรือทุกวันก็คือทุกวันอย่างไรเล่าเขาโน้มหน้าเขาโน้มหน้าเข้าไปใกล้จนแทบแนบชิดคล้ายจะจุมพิตหลานหวังจีแต่กลับละล้าละลังไม่ยอมจูบสักทีริมฝีปากของทั้งสองอยู่ใกล้กันมากห่างกันเพียงกระดาษแผ่นหนึ่งกั้น ประดุจดังผีเสื้อดื้อดึงมากรักตัวหนึ่งโบยบินอย่างอ่อนแรงเหนือบุผางามสง่าจะพระจากก็ไม่จะแนบจูบก็ยังหยอกเย้าเช่นนี้สักพักจนในตาสีอ่อนของหลานหวังจีวูบไหวเล็กน้อยในที่สุดก็ควบคุมตัวเองไม่อยู่กลีบบุผาที่อดรนทนไม่ไหวจึงฝ่ายยื่นไปสัมผัสปีกผีเสื้อเสียเอง เว่ยอูเชียนกลับเงยหน้าหลบริมฝีปากของฝ่ายตรงข้ามเขายักคิ้วว่าเรียกท่านพี่สิหลานหวังจี เว่ยอูเชียนพูดเรียกข้าว่าท่านพี่ก่อนเรียกข้าว่าท่านพี่แล้วข้าจะยอมให้เจ้าจบหลานหวังจีขยับริมฝีปากเล็กน้อยชั่วชีวิตนี้เขายังไม่เคยใช้คำเรียกอ่อนหวานนุ่มนวลเช่นนี้เรียกขานผู้อื่นมาก่อน ต่อให้เป็นหลานสี่เฉินหรือตลอดเวลาที่ผ่านมาก็เรียกหลานสี่เฉินว่าพี่ใหญ่ตามแบบแผนเท่านั้นเว่ยอูเชียนจึงพูดโน้มน้าวนายเรียกให้ข้าฟังหน่อยสิข้าเคยเรียกเจ้าตั้งหลายครั้งแล้ว เรียกแล้วนอกจากจูบยังทำอย่างอื่นได้ด้วยนะต่อให้ตอนแรกหลานหวังจีจะเรียกออกอยู่รอมร่อครั้นได้ยินคำพูดประโยคนี้ก็ยอมแพ้แก่เว่ยอูเชียนสุดท้ายไม่สามารถเรียกออกมาหลังทนอดกลั้นอยู่นานสุดก็พูดมาได้เพียงประโยคเดียวว่าไม่รู้จักอายเว่ยอูเชียนเอ่ยเจ้าจับข้าด้วยมือข้างเดียวเช่นนี้ไม่เมื่อหรือเหลือมือข้างเดียวทำอะไรก็ไม่สะดวกหรอกละหลังตั้งสติหลานวังจีค่อยพูดอย่างสุภาพฉะนั้นข้าขอถามหน่อยว่าข้าควรทำเช่นไร เว่ยเชียนกล่าวว่าข้าสอนเจ้าให้ได้เจ้าแค่สายคาดหน้าผากมามัดมือข้าแทนที่นี้นี่ก็สวกแล้วมิใช่หรือหลานบางจีมองรอยยิ้มกริ่มฝ่ายตรงข้ามเงียบๆหนึ่งก่อนปลดสายคาดหน้าผากมาแล้วชูให้เว่ยอูเชียนดูจากนั้นจึงมัดมือทั้งสองข้างเว่ยอูเชียนไว้อย่างรวดเร็วจนไม่ทันตั้งตัวและยกมือไม่สุกอยู่สุขของอีกฝ่ายขึ้นไปกดตรึงไว้เหนือศีรษะซุกหน้าลงข้างลำคอเขาในจังหวะนี้เองจู่ๆเสียงกรีดร้องด้วยความตกใจกระดังมาจากพงหญ้าทั้งสองผละออกจากกันทันควันหลานวังจีตวัดมือจับด้ามกระบี่เร้นทุเรศแต่ไม่ได้หุนหันชักกระบี่เพราะเสียงร้องตกใจไม่ครู่กระจ่างนุ่มนวลบอกชัดว่าเสียงเด็กน้อยหากพลั้งมือทำคนสัญจรบาดเจ็บจะแย่เอาได้ต้นหญ้าสูงเท่าครึ่งตัวคนเอ็นไว้สวบสาบ ร่องรอยต้นหญ้าถูกแหวกออกไกลขึ้นเรื่อยๆเห็นได้ชัดว่าเป็นหนีไปแล้วเว้ยเช่นกันล้านวังจีตามไปได้ไม่กี่ก้าวก็มีเสียงสตรีตะโกนเรียกด้วยความยินดีดังจากด้านล่างเนินเขาเหมียนเหมียนเจ้าไม่เป็นอะไรนะทำไมเจ้าถึงซุกซนออกมาเที่ยวเล่นไกลถึงที่นี่ทำทำแม่ตกอกตกใจแทบตาย เว่ยเชียนอึ้งไปเล็กน้อยเหมียนเหมียนหรือเขารู้สึกว่าชื่อนี้ฟังดูคุ้นหูมากต้องเคยได้ยินที่ไหนมาก่อนแน่เสียงตำหนิของบุรุษหนึ่งดังขึ้นเพราะบอกเจ้าแล้วว่ายามล่ารัตติกาลอย่าเที่ยวเดินเพ่นพ่านเจ้ายังจะวิ่งพรวดพราดไปข้างหน้าคนเดียวอีกหากถูกผีจับกินไปเจ้าจะให้พ่อกับแม่ทำอย่างไรเหมียนเหมียนเป็นอะไรเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ประโยคสุดท้ายคงถามสตรีผู้นั้นชิงหยาง เจ้ารีบดูเร็วเข้าเหมียนเหมียนไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมทำไมถึงมีสภาพเยี่ยงนี้หรือจะไปเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นจากข้างบนมาเห็นไปแล้วจริงดันเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นเข้าล้านหวังจีเหลือบมองเว่ยอู่เชียนเว่ยอู่เชียนยังมองตอบเขาอย่างใส่ซื่อพร้อมขยับปากพูดว่าบาปกรรมแต่แต่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้สำนึกผิดที่ทำเรื่องไม่ดีไม่งามให้สหายน้อยมาเห็นเข้าสักนิดหลานหวังจีส่ายหน้าอย่างระอาทั้งสองออกจากป่าช้าพร้อมกันและเดินลงจากเนินเขาบุคคลอยู่ด้านล่างเนินเขาทั้งสามต่างหันฟับมามองพวกเขา มามองพวกเขาด้วยความตกใจปนหวาดระแวงหนึ่งบุรุษหนึ่งสตรีคงเป็นสามีภรรยากันต่างนั่งยองอยู่บนพื้น ตรงกลางเป็นแม่นางน้อยเกล้าผมเป็นทรงสองห่วงอายุประมาณสิบขวบเห็นจะได้สตรีผู้นั้นเป็นหญิงสาวรูปโฉมงดงามห้อยกระบี่คู่กายไว้ที่บั้นเอวแวบแรกนางเห็นเว่ยหันมาเห็นเว่ยอูเชียนกรีบชักกระบี่ชี้ปลายกระบี่มาทางเขาและตวาดเสียงว่านั่นใครอ่ะเว่ยเชียนกล่าวว่าไม่ว่าจะเป็นใครถึงอย่างไรก็เป็นคนมิใช่สิ่งอื่นสตรีผู้นั้นยังจะพูดต่อครั้นเห็นหลานวังจีอยู่ข้างหลังเว่ยอูเชียนนางก็ดึงงานไปชั่วขณะหานกวางจินหรือ หลานวังจีไม่ได้คาดสายหน้าผากนางจึงไม่อาจมั่นใจได้ในทันทีหากไม่ใช่เพราะใบหน้าดวงนั้นทำให้คนยากจะลืมเลือน คาดว่านางคงยังลังเลอีกพักใหญ่นางเบนสายตากลับไปยังเว่ยอูเชียนและเหม่อลอยอยู่ครู่หนึ่งเจ้าเจ้าเจ้าก็คือข่าวปรมาจารย์ขลุ่ยมารฟื้นคืนชีพแพร่สะพัดไปทั่วล่านานแล้วคนที่อยู่กับหลานวังจีตอนนี้จะต้องเป็นเขาแน่ฉะนั้นแม้ถูกจำได้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเว่ยอูเชียนเห็นนางมีสีหน้าตื่นเต้นกระวนกระวายอีกทั้งรู้สึกคุ้นหน้านางจึงคิดในใจหรือหูหยินท่านนี้รู้จักข้าข้ามีความแค้นกับนางหรือหรือเคยไปหาเรื่องนางไม่ถูกสิข้ารู้จักแม่นางพี่แม่นางว่าชิงยังเอ๊ะเหมียนเหมียน เว่ยเชียนถามเจ้าคือเหมียนเหมียนหรือ ชายคนนั้นถลึงตาถามเจ้าเรียกชื่อลูกสาวข้าทำไมที่แท้แม่นางน้อยซึ่งวิ่งเพ่นพ่านไม่ระวังจนเจอพวกเขาไม่ครู่ก็คือลูกสาวของเหมียนเหมียนและก็มีนามว่าเหมียนเหมียนเช่นกันเว่ยอุเชียนรู้สึกน่าสนใจยิ่งหนึ่งเหมียนเหมียนใหญ่หนึ่งเหมียนเหมียนน้อยหลานวังจีผงกศีรษะให้สตรีคนนั้นตามมารยาทแม่นางหลัว สตรีผู้นั้นจับปลายผมที่รักแก้มประทัดไว้หลังใบหูและกล่าวอย่างมีมารยาทหารกวงจิตจึงหันไปมองเว่ยอุเชียนคุณชายเว่ยเว่ยอุเชียนพูดกั้วหัวเราะกับสตรีผู้นั้นแม่นางลั่วอ๋อที่ข้ารู้และชื่อเจ้าแล้วลั่วชิงหยางยิ้มอย่างเหนียมอายเล็กน้อยราวกับนึกถึงความหลังครั้งเก่าขึ้นมาได้ก็รู้สึกกระดากอายมิใช่น้อยนางจูงบุรุษผู้นั้นก็มาได้กล่าวแนะนำนี่คือสามีข้าบุรุษผู้นั้นสัมผัสได้พวกเขาทั้งสองมิใช่ผู้ร้ายสีหน้าจึงผ่อนคลายและกล่าวทักทายปราศัยกันสองสามประโยคก่อนเว่ยอุเชียนจะเปรยถามว่าไม่ทราบคุณชายท่านนี้เป็นคนจากสำนักตระกูลใด บุรุษผู้นั้นตอบอย่างตรงไปตรงมาไม่ได้มาจากตระกูลใดทางสิ้นลั่วชิงยางมองสามีของนางและอมยิ้มสามีข้าหาใช่คนในลัทธิเซียนเมิ่นไม่ในอดีตเขาเป็นพ่อค้าแต่เขายินดีไปล่ารัตติกาลกับข้า คนธรรมดาคนหนึ่งอีกทั้งเป็นบุรุษกับยอมละทิ้งชีวิตที่เดิมทีสงบสุขไม่หวาดกลัวที่ต้องระหกระเหินมิยำเกรงอันตราย มิหวั่นเกรงอาพยันตรายกล้าร่อนเร่พเนจรและเดินทางไปทั่วทุกแห่งหนร่วมกับภรรยานี่เป็นเรื่องล้ำค่าที่หาได้ยากยิ่งเว่ยอุเชียนรู้สึกนับถือด้วยใจจริงเขาถามว่าพวกเจ้ากมาล่ารัตติกาลที่นี่หรือลั่วชิงหยางพยักหน้าถูกต้องแล้วข้าได้ยินว่าบนเขาลูกนี้มีวิญญาณร้ายจากป่าช้าออกมาอารวาสรบกวนความเป็นอยู่ชาวบ้านที่นี่สร้างความทุกข์ทรมานแสนสาหัสนั้นพวกข้าจึงเดินทางมาที่นี่เพื่อดูว่าพอจะช่วยเหลือได้หรือไม่หรือพวกเจ้าทั้งสองจัดการเก็บกวาดเรียบร้อยแล้ว หากเว่ยอุเชียนกับล้านวังจีจัดการแล้วเช่นนั้นก็ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นสอดมือเว่ยอุเชียนกลับพูดขึ้นพวกเจ้าถูกชาวบ้านพวกนั้นหลอกแล้วลั่วชิงหยางอึ้งไปคำพูดนี้หมายความว่าอย่างไร เว่ยเฉินกล่าวพวกเขาบอกบอกภายนอกว่ามีวิญญาณร้ายออกอาละวาดแท้จริงแล้วเป็นพวกเขาต่างหากเป็นฝ่ายไปขุดหลุมศพปล้นสุสานก่อนและนำโครงกระดูกของผู้ล่วงลับไปทิ้งสเปะสปะจึงถูกเจ้าของป่าช้าเอาคืนสามีของลั่วชิงหยางข้องใจงั้นหรือต่อให้เอาคืนก็ไม่เห็นต้องฆ่าชีวิตผู้คนไปไม่น้อยเว่ยอูเชียนกับล้านวังจีสบตากันแป๊บหนึ่งนี่ก็เป็นเรื่องโกหกแท้จริงไม่ได้มีอันตรายถึงชีวิตพวกข้าสืบดูแล้วมีเพียงชาวบ้านไม่กี่คนที่ขุดสุสานและถูกวิญญาณหยินทำให้ตกใจเสียขวัญจับไข้นอนซมไประยะหนึ่งอีกทั้งยังมีคนที่รีบร้อนวิ่งหนีจนหกล้มขาหักเองนอกเหนือจากนี้ก็มิได้มีใครบาดเจ็บสาหัสจนถึงแก่ชีวิตเลยฆ่าพิษผู้คนไปไม่น้อยอะไรกันล้วนแต่เป็นพวกเขาแต่งเรื่องกันเองเพื่อกูดผู้คนตื่นกลัวทั้งสิ้นสามีของลั่วชิงหยางกล่าวเป็นเช่นนี้เองหรือทำแบบนี้ช่างต่ำช้าไร้ยางอายเกินไปแล้วลั่วชิงหยางถอนใจฮ่าคนผู้นี้ชนะให้เลยจะนางคล้ายนึกขึ้นได้ถึงเรื่องในอดีตแต่แล้วก็ส่ายหน้าไม่ว่าที่ใดก็เป็นเช่นนี้ทั้งนั้น เว่ยเช่นเอ่ยว่าไม่ครู่ข้าคุยพวกเขาตกใจหลังจากครั้งนี้เป็นต้นไปพวกเขาน่าจะไม่กล้าขึ้นมาขุดสุสานที่นี้แล้ววิญญาณร้ายก็จะไม่ออกไปหาเรื่องสร้างความวุ่นวายให้พวกเขาแค่นี้ปัญหาทุกอย่างก็คลี่คลายลั่วชิงหยางแย้งแต่หากพวกเขาเชิญผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นมาใช้กำลังปราบ เว่ยอูเชียนพูดกลัวหัวเราะว่าข้าเผยโฉมไปแล้วลั่วชิงหยางเข้าใจได้ไม่ยากปรมาจารย์ขลุ่ยมารเผยโฉมทั้งทีหลังจากผู้บำเพ็ญเพียรผู้นั้นเห็นก็จะต้องเที่ยวกระจายข่าวไปทั่วทุกแห่งหนอย่างแน่นอนคนอื่นก็คิดว่าเว่ยอูเชียนขีดเส้นพรมแดนว่าย่านนี้เป็นถิ่นของเขาแล้วยังจะมีผู้บำเพ็ญเพียรคนใดกินหมีดีหัวใจเสือกล้ามาท้าทายเขากันอีกเล่า ลั่วชิงหยางหัวเราะที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เองมิครู่เห็นเมียนเมียนตกใจขนาดนั้นข้ายังนึกว่านางไปเจอวิญญาณร้ายอะไรเข้าหากทำสิ่งใดที่เสียมารยาทไปข้าต้องโปรดข้าต้องขออภัยโปรดอย่าถือสา เว่ยอูเชียนคิดในใจไม่เลยไม่เลยพวกข้ามากกว่าที่เป็นฝ่ายเสียมารยาทแต่ฉากหน้ากลับพูดได้ทางจริงจังไม่หรอกเสียมารยาทที่ไหนกันทำเหม็นเหม็นน้อยตกใจพวกเจ้าอย่าโปรดอย่าถือสาด้วยเช่นกันสามีของลั่วชิงหยางอุ้มลูกสาวขึ้นมาเหม็นเหม็นนั่งอยู่บนแขนบิดาเม้มปากทำแก้มป่องจ้องเว่ยอูเชียนตากระหมิงสีหน้าทั้งขุ่นเคืองและเขินอาย ยากจะเอ่ยปากพูดความจริงเว่ยอูเชียนเห็นนางสวมชุดกระโปรงสีแดงอ่อนใบหน้าขาวผ่องดุจหิมะน่ารักน่าชังในตาดำม่วงสุกใสดังผลองุ่นแก้วผลึก เห็นแล้วมันเขี้ยวอยากหยิบแก้มนางนักว่าบิดานางยืนจ้องเขาดุจพยัคฆ์เตรียมตะครุบเหยื่ออยู่ตรงนี้ทั้งคนจึงได้จับผมเปียนางเล่นแล้วเอามาไพร่มือไพร่หลังมือ แล้วเอามือไพร่หลังยิ้มจนตาหยี เหมียนเหมียนเหมือนแม่นางหลัวตอนเด็กมากจริงๆหลานหวังจีมองเขาคราหนึ่งโดยไม่เอ่ยคำลั่วชิงหยางขบขันแล้วเม้มปากอมยิ้ม คุณชายเว่ยเจ้าพูดจาไม่รู้สึกกระดากปากบ้างเลยหรือเจ้าจำหน้าข้าตอนเด็กได้จริงหรือคำเม้มปากอมยิ้มนี้เหมือนซ้อนทับกับภาพดาวรุณีน้อยสวมเสื้อโปร่งสีแดงอ่อนในสมัยนั้นมากจริงๆเว่ยอูเชียนพูดอย่างไม่ละอายสักนิดย่อมต้องจำได้ไม่ต่างกับตอนนี้สักนิดอ้อจริงสินางกี่ขวบแล้วข้าจะมอบเงินแตะเอียให้ ลั่วชิงหยางกับสามีรีบปฏิเสธไม่ต้องหรอกไม่ต้องเว่ยอูเชียนพูดกลัวหัวเราะต้องสิต้องถึงอย่างไรข้าก็ไม่ได้เป็นคนออกเงิน <laughs> สองสามีภรรยาตรึงงันเล็กน้อยยังไม่ทันจะเข้าใจหลานวังจีก็วางของบางอย่างในมือเว่ยอูเชียนเว่ยอูเชียนรับเงินแตะเอียหนักอึ้งมาแล้วยืนกรานจะมอบให้เหมียนเหมียนลั่วชิงหยางเห็นว่าไม่อาจปฏิเสธจึงบอกลูกสาวเหมียนเหมียนรีบขอบคุณหางกวงจินคุณชายเว่ยสิลูกหวานเหมียนกล่าวว่าขอบคุณหานกวงจินเว่ยเช่นทวงเหมียนเหมียนข้าเป็นคนให้เจ้านะทำไมเจ้าไม่ขอบคุณข้าล่ะเหมียนเหมียนถึงตาใส่เว่ยอูเชียนอย่างขุ่นเคืองว่าเขาจะกระเซ้าเช่นไรก็ไม่ยอมคุยด้วยเพียงก้มหน้าดึงถุงหอมใบจิ๋วงามไว้จิตที่ห้อยเชือกแดงแขวนไว้กับพอแล้วใส่เงินเต๊เอียลงไปอย่างทนุถนอมจากนั้นไม่นานก็ลงจากภูเขาเว่ยอูเชียนได้แต่กล่าวลาพวกเขาอย่างแสนเสียดายและแยกตัวเดินมาอีกทางพร้อมร้านหวังจีกระทั่งร่างพวกเขาลับตาไปแล้วลั่วชิงหยางก็ตำหนิลูกสาวเหมียนเหมียนทำเช่นนี้เสียมารยาทมากนะลูกสมัยก่อนท่านผู้นั้นเป็นผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตท่านแม่เจ้าไว้นะสามีนางตกใจงั้นหรือเหมียนเหมียนได้ยินหรือไม่ดูเจ้าเขาสิเสียมารยาทจริง เหมียนเหมียนพึมพำข้าไม่ชอบเขาลั่วชิงหยางว่าจะเด็กคนนี้หากเจ้าเกลียดเขาจริงเจ้าคงโยนเงินเตเอียทิ้งไปนานแล้วเหมียนเหมียนซุกหน้าแดงแจ๊กับอกบิดาพูดเสียงอุ้ยเขาทำเรื่องไม่ดีลั่วชิงหยางหัวเราะเก้อเก้อทำหน้าไม่ถูกขณะจะเอ่ยปากสามีนางก็ถามด้วยความสงสัยชิงหยางเมื่อก่อนข้าเคยได้ยินเจ้าพูดถึงหานกวงจินจำได้เขาเป็นบุคคลสำคัญที่เกิดในตระกูลใหญ่และเหตุใดจึงมาปรากฏตัวอยู่ในสถานที่เล็กๆล่าเหยื่อกระจอกกระจอกเช่นนี้ได้ลั่วชิงหยางอธิบายให้สามีนางฟังอย่างใจเย็นหานกวงจินผู้นี้ต่างกับยอดฝีมือผู้มีชื่อเสียงทั่วไปเขาไม่เคยดูดายเหตุวุ่นวายเขาเพียงมีวิญญาณร้ายออกอาละวาดสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้คนเขาไม่สนว่าเป้าหมายในการล่าด้วยกันครั้งนั้นจะมีระดับสูงต่ำเช่นไรได้ผลงานสร้างชื่อเสียงมากน้อยแค่ไหนก็ล้วนแต่เร่งรุดไปช่วยเหลือทันทีเสมอสามีนางพยักหน้านับเป็นยอดฝีมือที่แท้จริงเขาซักต่อด้วยความตื่นเต้นระคนข้องใจ แล้วคุณชายเว่ยคนนั้นเล่าเจ้าบอกว่าเขาเคยช่วยชีวิตเจ้าไว้แต่เหมือนข้าจะไม่เคยได้ยินเจ้าเอ่ยถึงคนผู้นี้มาก่อนในอดีตเจ้าเคยประสบอันตรายถึงแก่ชีวิตเมื่อใดลั่วชิงหยางรับเหมียนเหมียนมาอุ้ม ในตาเป็นประกายวูบไหวผิดปกตินางพูดยิ้มคุณชายเว่ยท่านนั้นนะหรืออีกเส้นทางหนึ่งเว่ยอุเชียนกับพูดกับหลานหวังจีว่าคิดไม่ถึงว่าดารุณีน้อยนางหนึ่งในวันบานบัดนี้มีลูกสาวโตจนเป็นดารุณีน้อยอีกนางหนึ่งแล้วหลานหวังจีตอบว่าอืมเว่ยเชียนว่าแต่ช่างไม่ยุติธรรมเอาเสียเลยทั้งที่ตอนนั้นนางควรเห็นเจ้าเป็นฝ่ายทำเรื่องไม่ดีกับข้าชัดๆแล้วไฉนนางจึงกลายเป็นชอบข้าน้อยกว่าเสียได้ หลานวังจียังไม่ทันตอบเว่ยอุเชียนก็เดินวนอ้อมมาข้างหน้าเขาหันหน้าเข้าหาหลานวังจีเดินถอยหลังพลางกล่าวว่าอ๋อข้ารู้แล้วที่จริงในใจนางจะต้องชอบข้ามากแน่ๆเหมือนเหมือนใครบางคนเมื่อครั้งนั้นหลานวังจีสะบัดแขนเสื้อที่ไม่ได้เปื้อนฝุ่นแม้แต่น้อยและพูดเสียงเรียบโปรดส่งสายคาดหน้าผากคืนให้ข้าด้วยเหวยเหยียนเต้า เหวยเหยียนเต้าครั้นได้ฟังชื่อไม่คุ้นเคยนี้เว่ยเชียงกันนิ่งอึ้งไปชั่วขณะสักพักจึงได้สติแล้วหัวเราะคิกคักข้าว่านักคุณชายรองสกุลหลานถ้าทางเช่นนี้เจ้าดื่มน้ำส้มใช่หรือไม่ มาจากน้ำส้มดื่มน้ำส้มเอ้ยดื่มน้ำส้มสายชูในภาษาจีนหมายถึงหึงหวง หมายถึงหึงหวง คุณชายรองสกุลหลานท่าทางเช่นนี้เจ้าหึงหวงใช่หรือไม่หลานวังจีหลุบตาลงเว่ยเช่นขวางหน้าเขาใช้มือหนึ่งโอบเอวอีกมือหนึ่งเชยคางพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมบอกมาตามตรงนี้ว่าน้ำส้มกานี้เจ้าดื่มมากี่ปีแล้วเหตุใดจึงเก็บซ่อนได้มิดชิดถึงเพียงนี้ข้าไม่เคยระแคะระคายได้กลิ่นเปรี้ยวสักนิดหลานวังจีเงยหน้าตามมือเขาเหมือนยามปกติทว่าจู่ๆก็รู้สึกได้ถึงมือที่ไม่อยู่สุขข้างหนึ่งกำเข้ามาในอกเสื้อจึงก้มมองเว่ยอุเชียนกลับชักมือออกมาพร้อมของสิ่งหนึ่งและจงใจถามเสียงตื่นตกใจนี่คืออะไรนี่ก็คือถุงเงินของหลานหวังจีเว่ยอุเชียนใช้มือขวาควงถุงเงินใบเล็กประณีตวิจิตรใบนี้และใช้มือซ้ายซ้ายชี้มันหานกวงจินหนอหานกวงจินไม่ถามไม่ถ่ายหยิบไปเองเช่นนี้เรียกว่าขโมยตอนนั้นพวกเขายกย่องเจ้าว่าอย่างไรนะอนุชนตระกูลเลื่องชื่อหรือแบบอย่างสำหรับลูกหลานตระกูลหรือบุคคลผู้สมควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนึกไปถึงว่าจะลอบดื่มน้ำส้มอย่างบ้าคลั่งในที่ลับแอบขโมยถุงหอมที่แม่นางน้อยมอบให้ข้าแล้วใช้มันไปถุงเงินตัวถุงเงินตัวเองมิน่าเล่าหลังข้าฟื้นขึ้นมาหาอย่างไรก็หาไม่เจอหาไม่เป็นเพราะถุงหอมใบจิ๋วที่เหมียนกันเปียบแขวนอยู่บนคอเหมียนเหมียนข้าแล้วก็ข้าคงนึกไม่ออกเจ้านะเจ้าบอกมาใช่ว่าแอบหยิบมันจากไปจากตัวข้าตอนข้าหมดสติได้อย่างไรคุบรูปคลำนานแค่ไหน ใบหน้าหลานวังจีปรากฏระลอกขึ้นอารมณ์เล็กน้อยอยู่ครู่หนึ่งก่อนเจ้าตัวยื่นมือไปยื้อแย่งเว่ยเชียนโยนถุงเงินขึ้นกลางอากาศหลบมือฝ่ายตรงข้ามพลางถอยหลังสองก้าวเถียงไม่ขึ้นจึงคิดจะแย่งสินะอายอะอะไรเรื่องที่นี้ต้องอายเด้อเหรอในสุดข้าก็รู้แล้วว่าเหตุใดจึงข้าจึงไม่รู้จักอายเราสองนับเป็นคู่สวรรค์สรรสร้างโดยแท้จะเป็นเพราะยางอายในตัวข้าไปอยู่ที่เจ้าหมดแล้วจะช่วยเก็บไว้แทนข้านี้เอง ติ่งหูหลานหวังจีเป็นสีชมพูอ่อนเรื่อแต่ใบหน้ากลับเครียดเขม็งเขายื่นมือไปแย่งโดยเร็วแต่เว่ยอุเชียนชักเท้าเร็วกว่าให้เขาเห็นแต่จับไม่ได้เมื่อก่อนเจ้าคนยกถุงเงินใบนี้ให้ข้าเองและเหตุใดตอนนี้จึงไม่ให้ข้าแล้วดูเจ้าก็สิไม่ใช่แค่ขโมยของยังลักลอบมีความสัมพันธ์อีกทั้งพูดจาคืนคำ และอีกทั้งพูดจาคืนคำร้ายเข้ากระดูกดำแท้ๆหลานหวังจีกระโจนใส่ในที่สุดเขาก็จับเว่ยอุเชียนไว้ได้เขากอดอีกฝ่ายไว้ในอ้อมแขนแน่นและพูดแก้ต่างพวกเราคำนับสามครั้งแล้วเป็นสามีภรรยากันไม่ใช่ลักลอบมีความสัมพันธ์ เว่ยเชียนกล่าวว่าระหว่างสามีภรรยาใช้กำลังบังคับเหมือนที่เจ้าทำกับข้าไม่ได้ต้องให้ข้าขอร้องเจ้าทันทีข้าอ่อนวอนเจ้าก็ไม่ยอมหยุดตอนนี้เจ้ากลายเป็นคนเช่นนี้ไปแล้วบรรพชนสกุลหลานแห่งกูซูจะต้องโมโหเจ้ามากแน่หลานวังจีสุดจะทานทนจึงโน้มตัวกดจูบแรงๆปิดปากอีกฝ่ายเสียเลย จบตอนครับขอบคุณครับ